ปิดผมขาวให้เข้มสนิท ปิดทนนาน ปิดตำนานผมขาวด้วยแคบิว
ชาดาคุณผู้ชมในที่สุดก็วันศุกร์แล้วนะฮะกลับมาพบกันเช่นเคยนะครับกับผมฟีรัศดรสุวรรณกับรายการคมชัดลึกบันเทิงสเปเชียลทางหน้าจอเนชั่นทีวีช่อง 22 เหมือนเดิมนะครับที่จะกลับมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารในแวดวงบันเทิงรวมถึงงานประกาศรางวัลคมชัดลึกลูกทุ่งอวอร์ด 2566 ครับผมที่วันนี้นั้นนะฮะเป็นวันสุดท้ายในการเปิดเสนอรายชื่อให้ทุกคนนั้นส่งรายชื่อศิลปินนะฮะที่จะไปร่วมแข่งขันในงานประกาศรางวัลครั้งนี้ด้วยนะฮะประเภทรางวัลขวัญใจมหาชนนั่นเองครับผม แต่ตอนนี้นะฮะเราไปรู้กันดีกว่าว่าข่าววงการบันเทิงนั้นมีอะไรบ้างในช่วงของบันเทิงออนสเตจครับ ทุกคนครับเกิดดราม่าจนได้ฮะเมื่อโลกโซเชียลบอกว่าจะไม่ดูละครมาตาลดา หลังรู้ว่าผู้กำกับละครเรื่องนี้คือเหมี่ยวปวัณรัตน์เพราะรับไม่ได้กับสิ่งที่เหมี่ยวทำเมื่อ 10 ปีก่อน ซึ่งล่าสุดนะครับ feedback ต่อละครมาตาลดานั้นแบ่งออกเป็น 2 กระแสครับมีทั้งชื่นชมสุดๆ เพราะเนื้อหาชูประเด็นครอบครัวและก็ LGBTQ+ และมองว่าเป็นละครน้ำดี จนทำให้เรตติ้งพุ่งกระฉูดครับขณะที่กระแสนั้นบอกว่าขอแบนไม่ดูละครมาตาลดา หลังเพิ่งมารู้ว่าผู้กำกับละครเรื่องนี้ก็คือเหมี่ยวปวัณรัตน์ครับที่หลายคนนั้นขอแบนก็เพราะว่าหากย้อนกลับไปเมื่อปีพ.ศ. 2557 เหมี่ยวนั้นเคยขึ้นไปแสดงจุดยืนทางการเมืองสนับสนุนการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ร่วมกับท็อปดารณีนุชโดยตอนนั้นนะฮะมีการพูดโยงไปถึงกรณีของมือปืนป๊อปคอร์นพร้อมหัวเราะใส่ให้กับผู้เสียชีวิตจากเหตุยิงกันที่หลักสี่คำพูดของเหมี่ยวตอนนั้นนะฮะก็คือ
สะใจเลยว่ะยิงไม่กระเจิงเลย เฮ้นี่ ใส่ถุงปุ๋ยตึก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 
ซึ่งคนที่รับไม่ได้กับการกระทำของเหมี่ยวปวัณรัตน์และก็ท็อปดารณีนุชที่หัวเราะใส่ผู้เสียชีวิตให้เหตุผลกับว่าในละครมาตาลดานั้นก็เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับความรักของพ่อกลุ่ม LGBTQIA+ กับลูกสาวแต่ผู้กำกับกลับเคยหัวเราะให้กับพ่อที่ถูกยิงเพราะห่วงลูกสาวจึงทำใจดูละครต่อไปไม่ได้จริงๆพร้อมแฮชแท็กครับเรียกร้องให้รายการข่าวใส่ไข่นั้นพิจารณาเหมี่ยวปวัณรัตน์ออกจากหน้าจอพิธีกรรายการเป็นลำดับถัดไปด้วยเพราะพวกเขามองว่าสังคมนั้นไม่ควรหยิบยื่นโอกาสให้กับคนที่เอาความสูญเสียของคนอื่นนั้นมาล้อเล่นเป็นเรื่องสนุกอย่างไรก็ตามครับชาวเน็ตอีกส่วนหนึ่งฮะก็ยืนยันว่าจะขอดูละครต่อเพราะคนเขียนบทกับผู้กำกับนั้นเป็นคนละคนกันพร้อมกับให้กำลังใจทีมงานและก็นักแสดงในขณะที่ประเด็นนี้นะฮะผู้เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นเหมี่ยวปวัณรัตน์ก็ดีรวมถึงนักแสดงและก็ผู้จัดของเรื่องนั้นยังไม่ได้ออกมาพูดเกี่ยวกับเรื่องนี้ก็ต้องติดตามรอดูกันต่อไป